น้องเนียน น้องเนียนขึ้นรถมาแบบนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เนียนเป็นห่วงคุณนะคะ คุณโดนพี่ใหญ่ด่าอีกแล้วใช่ไหมคะ เมื่อไหร่พี่ใหญ่จะเลิกทำนิสัยแบบนี้กับคุณสักทีอะ ทั้งๆที่ก็แต่งงานกับคุณมาตั้งนาน เอาแต่สั่ง เอาแต่ด่า ไม่เคยให้เกียรติคุณเลย ทั้งที่คุณก็เป็นสามีที่ดี ดูแลครอบครัวทุกอย่าง ถ้าเป็นเนียน เนียนมีสามีดีๆแบบคุณ เนียนคงจะเคารพคุณ ไม่กดคุณให้ต่ำลง ไม่เหยียดหยามศักดิ์ศรีของคุณแบบนี้ เนียนจะดูแลคุณ ส่งเสริมในสิ่งที่คุณรักทุกอย่าง ในสิ่งที่คุณอยากทำ เพราะว่าเนียนรักคุณ
เนียน น้องเนียนต้องหักห้ามใจนะ เรื่องของเรานะมันคงเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้สิคะ ในเมื่อเราสองคนรักกันมาก่อนที่คุณจะไปเจอกับพี่ใหญ่ไม่ใช่หรอคะ คุณไม่ได้รักพี่ใหญ่ เนียนรู้นะ แต่ที่คุณต้องแต่งงานกับพี่ใหญ่ ก็เพราะแผนของพี่ใหญ่ที่บอกว่าตัวเองท้อง แล้วก็บังคับให้คุณแต่งงานด้วย
น้องเนียน แต่ทุกอย่างมันก็เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วนะ
แต่เราก็ทำให้มันกลับมาเป็นปัจจุบันได้ ไม่ใช่หรอคะ
น้องเนียนหมายความว่ายังไงอะสายน้ำนะไม่มีวันไหลย้อนกลับนะ
ถ้าคุณช่วยเนียน หยุดพี่ใหญ่ให้ทำทุกอย่างไม่สำเร็จ ให้เนียนได้เป็นผู้ชนะ ตามข้อตกลงของพินัยกรรม และเมื่อทุกอย่างตกเป็นของเนียน เนียนก็จะยกทุกอย่างให้เป็นของคุณด้วยเหมือนกัน เรามาร่วมมือกันนะคะ เอาทุกอย่างมาเป็นของเรา แล้วมาใช้ชีวิตของเราสองคนให้มีความสุขอีกครั้ง เหมือนเมื่อก่อนไงคะ
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใคร รักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจ ขอสักทีได้มาไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ